เจ้าอยู่หัว เป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้า การพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่า ซึ่งขอให้ดำเนินได้แก่ การติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำคลองแม่ข่า การตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายควบคุม การระบายมีส่วนร่วมของชุมชน และแหล่งกำเนิดมลพิษ โดยการอบรมแหล่งกำเนิดมลพิษและชุมชนสำหรับการบำบัดน้ำเสีย สร้างเครือข่ายติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำและให้องค์ความรู้ทางวิชาการน้อย แต่ยังไม่สามารถยกระดับคุณภาพน้ำขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ เนื่องจากบางโครงการยังอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน ดังนั้นหากทุกฝ่ายลงมือปฏิบัติ และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ภายใต้ทิศทางเดียวกัน จึงจะทำให้บรรลุเป้าหมายในการมีระบบนิเวศที่ดี คือวิถีชีวิตริมคลองแม่ข่า คือน้ำใสให้คลองแม่ข่าอย่างยั่งยืนตลอดไป ร่วมกันดูแล
ดำเนินงานในการปรับปรุงแก้ไข คลองแม่ข่าให้มันดีขึ้นนะครับในวันนี้นะครับจะมีอยู่ห้าหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกได้แก่ ความเป็นมาของการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่านะครับ หัวข้อที่สองคือการบริหารจัด
รองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษครับ ท่านพิทยาปราโมทครับ ท่านกจนครับ ท่าน พันยี่สิบเจ็ดฟุตนะครับห่างจากกรุงเทพประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับ
แต่ปรากฏว่ามันเกิด มีแถลงนโยบาย และรัฐมนตรีมาใหม่ ก็เลยมีให้ผมมาแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านท่านจะมา ก็ท่านท่านก็มีทัศน์ที่นำเสนอไปแล้วแล้วท่านครูและทั้งสองบริบทสำหรับของแม่ข่า พื้นที่หนึ่งท่านให้ของแม่ข่าสำหรับการทำเป็นที่ออกกำลังกายทำเป็นสวนสาธารณะ ตอนเสวนาเนี่ยถ้ามีรูปให้ดูก็คือว่า ประชาชน ในพื้นที่อยู่คลองไอ้ของแม่ข่าเนี่ย ทาง สำนักงานสิ่งแวดล้อมง่ายท่านก็จะเห็น ท่านจะได้ทราบว่าเขามีการมีมีลาย สำหรับของแม่ข่า ความรักในในสิ่งที่
สงสัยไหมนะคะ เราจะมานำเข้าแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายเราจะได้ให้ท่าน พี่ๆน้องๆส่วนใหญ่น่าจะเป็นน้องแล้วนะคะให้น้องๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนซักถามนะคะก่อนที่เราจะไปดูสถานที่จริงหลังจากที่เราพูดคุยกับมลพิษซึ่งก็จะรับผิดชอบงานในด้านนี้โดยตรงนะคะได้ท่านแรกที่ขอเรียนเชิญ
ชัยโยนะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับ เอ่ออันดับแรกนะครับของผมนี่จะเป็นการพูดคร่าวๆบรรยายให้ฟังเกี่ยวกับภาพรวมเขียนได้ นะครับนี่เป็นเป็นพื้นที่หนึ่งของดอนแก้วนะครับเห็นว่านะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของของเดิมเป็นชุมชนที่อยู่นี่คือคลองแม่ข่าแต่เดิมเนี่ยชุมชนเนี่ยหลังบ้านมันเป็นหน้าบ้านซะนะครับแล้วก็ขายของนักท่องเที่ยวต่างๆอันนี้คือภูมิทัศน์สุดท้ายของท้ายสุดของคลองแม่ข่าที่ระบายลงสู่แม่น้ำปิงนะฮะตรงนี้น้ำปิงตอนล่างปัจจุบันนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้วตัวของแม่ข่าเนี่ยนะครับก็
ก็ไปทะลวงบางจุดนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถไปลงคลองแม่ข่า ตอนนั้นเอาน้ำไปใช่ว่าน้ำจะไปถึงนะครับ น้ำทั้งหมดเนี่ยไปกองกันอยู่ที่หลังโรงพยาบาลลานนา น้ำเข้าเมืองไม่ได้นะครับ
ป้าก็ตอบ
ว่าลูกเล่นได้ตามสบายเจ้า เพราะน้ำมันสะอาดแม่ตรวจเรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาหงายท้องหรือปลาร้องไห้
ปลาร้องไห้
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ถือเล่นไม่ได้
จ้าตรงนี้เล่นได้เล่นได้อยู่ค่ะ ล้างเสือลูกสะอาดเจ้า เพราะว่าบ้านใกล้ของ
ครับ
ที่สุดเลยค่ะใกล้ ชุมชนของเราได้สะอาด
ตดอนแก้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมนะคลองแม่ข่าที่นายกท่านเรียกว่าเมืองสาใช่ไหมครับต้นน้ำของแม่ข่า คือที่นี่ครับทุกท่านแล้ววันนี้นะครับท่านนายกนพดล ณ เชียงใหม่ครับก็ได้มา ต้อนรับทุกท่านทั้งคณะท่านอธิบดีและก็ท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ รองอธิบดี ครับขออภัย ขออภัยครับท่านรองอธิบดีที่ดูแลเกี่ยวกับทาง ท่านได้ดำเนินการหลายเรื่องครับ แล้วท่านต่อมานะครับท่านปลัดครับท่านวิชาตินาวาพิสุทธิ์ครับท่านปลัดอบตดอนแก้วครับ อีกท่านครับส่วนตำบลดอนแก้วครับ ครับและท่านต่อมานะครับท่านอาจารย์วิโรจน์สมมิตรครับท่านเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วครับ นะครับท่านสบตแล้วก็ท่าน ท่านที่ทุกท่านพูดคุยเมื่อกี้ครับคือท่านสบตครับท่านบัวลอยครับ
ท่านนะครับ ก็ก็วันนี้ ก็ได้ประสานงานติดต่อก็ทางอันนี้อาจารย์วสันต์ดรวสันต์จอมภักดีเจริญแล้วจังหวัดเชียงใหม่ก็ส่ง คลองแม่ข่านะฮะเป็นต้นแบบของน้ำ กับถวาย ดอย อุทยานดอยสุเทพปุยทั้งหมดเลยนะครับเป็นต้นน้ำที่จะลงสู่ ก็เป็นเป็นเส้นหนึ่งนะฮะที่เอาไปหล่อเลี้ยงนะในตัวเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ดั้งเดิมนะเป็นเป็นเรื่องของเกษตรนะฮะเรื่องของเกษตรแต่ตอนหลังมามันเป็น มันอย่างว่ามันเจริญขึ้นไอ้แปลงเกษตรก็หาก็ เตรียมถ่ายโอนให้อบตนะฮะนั่นก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่เราก็จะได้ได้ดำเนินการ และแปลงถัดไปเนี่ยไอ้ไอ้ล็อกถัดไปนี่ก็เป็นของอบจซึ่งส่วนหนึ่งเขาทำไว้แล้วแต่ยังไม่ครบนะฮะตอนนี้ยังอยู่ใน ในข้อบัญญัติของเทศบาลของอบจอยู่นะฮะก็คงจะลงเร็วๆเนี้ยนะฮะจนถึงวงแหวนเลยถ้าเราเดินเข้ามาจะเดินจากวงแหวนเข้ามาถึงนี้ได้ นะ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าจะปรับนะแต่เรื่องปัญหาต่างๆทางดอนแก้วเราก็ดำเนินการตัวสำคัญที่สุดณวันนี้ก็คือเรื่องของน้ำเสีย นะที่เราประกาศนะทำเรื่องประกาศไปแล้วว่าเราจะบังคับใช้ก็คงจะปลายปีนี้ ก็ใครทิ้ง ดำเนินการ ว่าจะเก็บน้ำเสียยังไงเพื่อไม่ให้มันไหล ลงทางสาธารณะนะ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนเรื่องขยะเนี่ย ดอนแก้วเราใช้วิธีคัดแยกจากครัวเรือน เราเริ่มตั้งแต่พอดีอบตดอนแก้วยกฐานะเมื่อปีเราดำเนินการ เรื่องของขยะโดยการปัจจุบันนี้ก็ก็กว่าจะ
ไม่ได้เป็นนวัตกรรมหรือเป็นหรือไปผมไม่รู้แต่ว่ามันมันช่วยให้ให้น้ำคุณภาพน้ำตรงนี้มันดีขึ้น
ในเรื่องของ
เราเนี่ยกรมเนี่ยประกาศประกาศให้แหล่งกำเนิดมลพิษบางประเภทบางขนาดเนี่ยต้องถูกควบคุมการระบายน้ำออกสู่สิ่งแวดล้อมหรือแหล่งน้ำสาธารณะ ดังนั้นเมื่อเมื่อกฎหมายมีประกาศกำหนดแล้วเนี่ยอันนั้นใครจะระบายน้ำออกเนี่ยไม่ห้ามแต่ต้องได้มาตรฐานที่กฎหมายกำหนดแค่นั้นเอง ซึ่งมาตรการเนี่ยเมื่อถ้ายังไม่ได้มาตรฐานเราก็จะมีคำสั่งให้ปรับปรุงให้ระยะเวลาในการปรับปรุงแก้ไข ถ้าระยะเวลามันผ่านไปแล้วมันไม่มีการแก้ไขหรือไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็ใช้มาตรการปรับทางปกครองเป็นรายวันนะ เป็นรายวันนั่นนั่นคือกฎหมายสิ่งแวดล้อม ท่าน ท่านปลัดท่านปัจจุบันปฏิแต่เดิมท่านเป็นอธิบดีท่านเป็นคนเชียงใหม่ด้วยแต่ท่านมาเห็นเรื่องพวกนี้ท่านก็ไปเริ่มดำเนินการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยกันแล้วก็ดำเนินการ หน่วยงานที่มีงบประมาณก็สนับสนุนอย่างอบจวันนี้ลืมพูดถึงอบจว่า อบจก็สนับสนุนงบประมาณในการที่จะทำแผนแม่บทต่อไปมีแผนแม่บทเรื่องของแม่ข่าก็จะมีแผนแม่บทใช้ เทศบาล นครก็ก็จะจะสนับสนุนเรื่องการทำงานที่ในการสร้างรวบรวมน้ำเสีย อบต ท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยเก้าท้องถิ่นเทศบาลบ้างอบตบ้างเนี่ยอยู่ในเส้นทางของแม่ข่าเนี่ยก็จะ ก็ช่วยกันอย่างอย่างที่ดอนแก้วทำเนี่ยก็ทางนายกก็จะมีมาตรการหนึ่งสองสามสี่ห้าสุดท้ายคือการบังคับใช้กฎหมาย ที่ท่านคุยท่านบอกว่าไม่ได้กฎหมาย ท่านไม่ท่านไม่ไปดำเนินการเองส่งศาลให้ศาลดำเนินการ ทุกอย่าง ที่เป็นเรื่องที่เราต้องการอยู่แล้วว่าให้ให้เห็นความสำเร็จนะฮะ วันนี้บริบทนี้ท่านมาดูเนี่ย ท่านจะเห็นนี่นี่การออกกำลังกาย อาจจะเป็นเรื่องของ ทำแล้วมีเป็นเรื่องเพื่อสุขภาพเนาะเดินออกกำลังกายเมื่อกี้คุยกับท่านนายกก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวริมรั้วตรงนี้จะทำต้นไม้ทั้งหมด ที่จริงที่ยืนอยู่ตรงนี้ท่านนายกบอกว่าเขาบอกให้ท่านนายกซื้อนะ
อบจ
ไร่ไร่ละแปดล้าน แปดห้าสี่สิบประมาณนั้นแหละ
ให้ ทาง
แล้วก็ทั้งหมดแต่ว่าคงไม่ไหว ก็จะทำปลูกต้นไม้เมื่อกี้ผมก็ให้คำแนะนำว่าต้นถ้าถ้าดูระยะทางเนี่ยจะมีชื่อต้นไม้อยู่ผมก็บอกให้ใส่รายละเอียดไปอีกนิดนึงว่าต้นไม้พวกนี้มันมีประโยชน์อะไรมีคุณอะไรยังไงต่างๆเนี่ยให้ให้ไปเพื่อที่จะ เรียนรู้อะระหว่างที่ท่านเดินออกกำลังกายเนี่ยก็จะได้อ่านตรงนี้ไปด้วยรู้แบบอะไร